ไงครับพี่ส่งมาให้เจ้าว่าไงครับพี่สิบเอ็ดหมดทีมเลยไม่กล้าเรียกครับพี่มาส่งมาให้เจ้าว่าไงครับพี่ทางด้านของราชเจ้าว่าไงครับพี่ว่าไงว่าไงมองหาเพื่อนแล้วส่งกลับหลังแล้วยังไงต่อ แล้วยังไงส่งมาแล้วขึ้นมาแล้วยังไงแล้วไม่ผ่านทางด้านของพี่สกายแล้วไงครับพี่ ทางด้านของพี่สกายส่งให้พี่เพมาแล้วพี่เพมาว่าไม่ไม่ไม่ผ่านไม่ผ่านหรือเปล่ายังไงครับพี่ ยังไงส่งมาว่าไง ไงพี่สกายส่งมาให้เจ้า ให้ส่งมาแล้วยังไม่ได้ไม่ผ่านทางด้านของพี่เดี๋ยวส่งมาไม่ผ่านทางด้านของพี่สกายแล้วเป็นไงพี่ส่งให้โจโก้แล้วโจโก้ไว้โจโก้โจโก้ผ่านหรือเปล่าไม่ผ่านเลยยังไงเจ้าสกายว่าไงพี่ ว่ายังไงเจ้าสกายส่งมาให้เจ้าเบอร์เก้าเก้าแล้วเปิดมาให้พี่แพ้แล้วพี่แพ้ว่าไงครับพี่มองหาเพื่อนแล้วย่องแล้วว่าไงไม่ผ่านทางด้านของพี่กี้หรือเปล่าแล้วไงแล้วไงแล้วไงส่งออกหลังมาเตะ เรือวางนี้เป็นฝ่ายของพี่แพ้แล้วพี่พี่มาครับได้เปิดมุมครับพี่นี้จิบขึ้นมาส่งให้หลังนะพี่เจ้าแทนส่งมาให้ แล้วไงครับเบิร์นกันไปเบิร์นกันมาเลยเจ้าแทนว่าไงส่งมาเลยไม่ผ่านทางนะของกองหลังแล้วยังไงเจ้ากูเจ้ากูว่าไงพี่นี้เจ้ากูเจ้ากูล็อกล็อกแล้วส่งให้พี่แพ้แล้วพี่แพ้ส่งมาให้ พี่สกายยิงออกหลังไป แต่ยังไงครับมือประตูโยนมาแล้วครับรับได้อยู่ครับแล้วเกี่ยวกลับมาได้ยังไงครับพี่ยังไม่ผ่านทางทางของกองหลังเปล่ายังไงส่งมาได้ไม่ผ่านทางของกองหลังยังไงยังไงส่งมาให้เจ้ารีว่าไงลุ้นหรือเปล่าลุ้นหรือเปล่าลุ้นหรือเปล่าโอ้ยส่งรอดากไปดึงครับยังไงยังไงเจ้าโก้เจ้าโก้ว่าไงดึงดึงแล้วยังไงดึงแล้วอะไรเปล่าแล้วส่งให้พี่สกายแล้วพี่สกายส่งให้เจ้าโก้แล้วเจ้าโก้ยิงแล้วไม่ผ่านทางได้ของมือตู้แล้วยังดีอยู่ยังไงของได้เจ้าเต้าแล้วไงไม่ผ่านทางได้ของพี่แพ้ว่าไงพี่ว่าไงยังติดทางได้ของราชาเต่าอยู่แล้วเป็นฝ่ายได้เกียร์ของ ราชาเต่าครับพี่ ราชาเต่าว่าไงครับ เวทส่งมาแล้วพี่กี้พี่กี้ยิงโอ้แล้วติดทางได้ของเจ้าสงกรานต์ มือประตูนี่เหนียวจริงๆ เอ๋แล้วไงพี่กี้ส่งมาแล้วติดทางได้ของพี่สกาย เอ๋ยังไงครับเดี๋ยวนี้ว่าไงครับว่ายังไงครับเดี๋ยวนี้ส่งมาแล้วยังไง ว่ายังไงพี่กี้ยัดขึ้นมาได้ยังได้เลยอยู่แล้วไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวติดทางด้านของ อาชาเต่าตรงไอพี่แพรแล้วติดทางด้านลงไปผ่านทางนี้แล้วไงแล้วไงแล้วติดติดหรือเปล่าไม่ติดครับพี่แล้วยังไงพี่กี้ยังรับได้อยู่แล้วไงแล้วออกแล้วเป็นฝ่ายได้เคลียร์ของ พี่พี่มาครับมาดูกันว่ายังไงครับเปิดมาให้พี่สกายแล้วพี่สกายว่าไง ล็อกล็อกแล้วล็อกแล้วส่งมาให้ เจ้าแทนมายังไงครับนี้เจ้าแทนส่งให้พี่สกายแล้วยังไงแล้วไงแล้วไง แล้วไงไม่ผ่านหรือเปล่าไม่ผ่านหรือเปล่าแล้วไงพี่แพรพี่แพรล็อกแล้วส่งมาให้โจโก้แล้วโจโก้ว่าไงยิงแล้วโตแล้วมือประตูยังปาได้อยู่ครับ มาดูครับวันนี้มายังไงครับวันนี้มายังไงครับวันนี้เจ้าเพียวแล้วเลยมาน้องเด้อจะแทนแล้วยังไงเอาแทนยิงไกลแล้วมือประตูยังปัดได้อยู่ตามเสานะครับมีเสาด้วยนะครับมาไงครับจับเตะขึ้นไปแล้วยังไงโอ้ยติดทางได้ของพิจกายแล้วไงแล้วยังไงเจ้าแทนเจ้าแทนเจ้าแทนว่าไงไม่ผ่านเพียวหรือเปล่าหรือไงยังไงเจ้าเพียวแต่เอาไง แล้วไงครับเจ้าแทนส่งไม้ผ่านเพียวหรือเปล่าหรือไงเจ้ากู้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 ว่าไงส่งให้เจ้าแทนแล้วไงรอแล้วไงต่อส่งมาให้อีสกาแล้วยังไงต่อแล้วไงครับพี่แพรพี่แพรยิงออกหลังไป แล้วยังไงครับพี่เดี๋ยวเปิดขึ้นมาแล้วไงเจ้าโก้ยังรับได้อยู่แล้วไงแล้วส่งมาแล้วไงแล้วไงหลุดมาสองหลุดมาสองแล้วส่งให้เจ้าโก้แล้วไม่ผ่านทางด้านของกองหลังแล้วก็โก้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 แล้วเจ้าโก้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเจ้าดี แล้วไงครับพี่กี้ว่าไงครับพี่ แล้วไงครับส่งมาให้เจ้า แล้วไงครับพี่ว่าไงว่าไงเจ้าเบี้ยวเจ้าเบี้ยวมาไปเรื่อยเจ้ากูยังไงยังไงเจ้าเบี้ยวเจ้าเบี้ยวส่งให้นายหัวแล้วนายหัวส่งมาแล้วไม่ผ่านเลยยังไงตีทางนายของพี่กี้หรือเปล่าแล้วพี่กี้ทำไงแล้วพี่กี้เลี้ยงไปเลยแล้วไม่ผ่านเลยแล้วเจ้าสกายยังได้อยู่แล้วพี่กี้แล้วยังไงตีทางนายมาแล้วพี่กูแล้วยังไงกำลังมองเมียอยู่แล้วพี่ยังไงพี่กี้พี่กี้ไว้ถอยแล้วเลยยังไงหลุดมาสองหลุดมาสองยิงเลย ส่งมาแล้วยังไงแล้วไงแล้วไงแล้วไงเจ้าสกายส่งมาพี่แบร์แล้วพี่แบร์ยิงแล้วติดทางได้ของมือประตูยังรับได้อยู่แล้วไงแล้วมือประตูยังไงโยนมาไม่พลาดเลยแล้วไงครับจะตีทางได้ของเจ้าแทนแล้วเจ้าแทนไม่ได้แล้วไงแล้วเจ้าสกายส่งให้พี่แบร์แล้วพี่แบร์ส่งมาไม่ผ่านทางด้านของกองหลังแล้วส่งมาแล้วแล้วไงแล้วยิงเลยแล้วออก ได้มุมครับอย่างนี้ อีพีมาครับไว้ยังไงครับทีนี้ ชิปขึ้นมาไว้ยังไงครับตีตานายของเจ้าสกายแล้วไงแล้วไงหลุดมาสองแล้วยิงแล้วไงจะเพียวจะเพียวอะไรจะเพียวอะไรสับขาลอกโอ้ยยังไงวะเลยทางด้านของนายหัวแล้วยังไงแล้วยังไงแล้วไงสับขาลอกสับขาลอกอะไรไงให้ผ่านแล้วเจ้าได้แทนเจ้าแทนเจ้าแทนมาไงเจ้าแทนส่งให้มือประตูแล้วมือประตูมาไงครับ แล้วเลี้ยงแล้วเลี้ยงแล้วเตะขึ้นมาแล้วปล่อยให้มือประตูจับครับ ส่งมาให้ทางด้านของกองหลังส่งมาให้อีสกาย ว่ายังไงครับจังหวะนี้ อีสกายส่งมาแล้วไม่ผ่านเร็วเลยแล้วจะปิ้งแล้วจะปิ้งว่าไงจะปิ้งยิงครับอัดเบอร์เก้าออกข้างไป แล้วยังไงครับเจ้าปิงว่ายังไงครับเจ้าปิง เปิดให้ใกล้ๆแล้วเจ้าปิงไหลแล้วเพื่อนไหลให้มาแล้วเจ้าปิงยิงไปยังไงแล้วนี่กำลังตีกันเจ้าโก้แล้วยังไงครับเป็นฝ่ายได้ทางของ pp มาครับส่งมาแล้วให้พี่สกายแล้วพี่สกายว่าไงเลยพี่สกายพี่สกายว่าไงไงส่งให้เบอร์เก้าแล้วยังไงแล้วไงส่งให้เบอร์เก้าส่งให้พี่สกายแล้วไงแล้วไงต่อ แล้วไงคราวนี้แล้วพี่สกายหลอกหลอกแล้วติดทางด้านของเจ้าเพียรเริ่มไป แล้วยังไงต่อ เปิดขึ้นมาแล้วไม่ผ่านทางด้านของเบอร์สิบเอ็ดแล้วเบอร์สิบเอ็ดส่งให้ให้พี่สกายแล้วพี่สกายว่าไงพี่สกายว่าไงส่งให้ส่งให้เจ้าโก้แล้วเจ้าโก้ว่าไงเจ้าโก้เจ้าโก้ว่าไงวายไงดิส่งลอดดาเลยเลยว่าไงครับ แล้วเขี่ยไปเลยเจ้าโก้เจ้าโก้ว่าไงล็อกแล้วว่าไงครับพี่ ว่าไงครับว่าไงครับพี่ยิง โอ้ออกแล้วมายังไงครับส่งให้พี่สกายแล้วพี่สกายว่าไงพี่สกายพี่สกายว่าไงแล้วส่งให้พี่เจ้าโก้แล้วเจ้าโก้แล้วเจ้าโก้ว่าไงแล้วไงแล้วแต่กาเจ้าปิงแล้วไงต่อยังไง
ประกาศตามหากระเป๋าเนี่ย พี่น้ำตาล
แล้วไงเลยที่ทางด้านของพี่แล้วไงครับพี่พี่กี้พี่กี้ว่าไงพี่กี้ว่าไง แล้วตีทางด้านของ pp ว่าไงเจ้าโก้เจ้าโก้ส่งให้เบอร์สิบเอ็ดแล้วเบอร์สิบเอ็ดว่าไง ส่งให้ เจ้าสกายแล้วเจ้าสกายส่งให้ไมบารีเจ้าไงเจ้าโก้ส่งให้เบอร์เก้าแล้วจะไงแล้วทีนี้เบอร์เก้าว่าไงครับ เบอร์เก้าเปิดขึ้นมาแล้วตีทางด้านของประตูมือประตูจับเตะขึ้นมา แล้วไงเจ้าเวโอ้ยมงออกข้างไป เดี๋ยวส่งมาให้เจ้า แล้วไงครับพี่เบอร์เก้าเบอร์เก้าว่าไงเบอร์เก้าว่าไงส่งให้เบอร์สิบเอ็ดแล้วไม่ไงแล้วไม่ผ่านพี่กี้หรือเปล่าแล้วยังไงครับส่งมาได้ไง แล้วมือตูเตะขึ้นมาแล้วไงติดทางไหนเขาจะเอหรือเปล่าเรื่องนี้เบอร์เก้าชิปขึ้นมาแล้วไม่ผ่านทางไหนของ อันนี้แล้วไงต่อแล้วรู้หรือเปล่าเบอร์สิบเอ็ดยิงแล้วติด พี่พีได้มุมแล้วไงแล้วไม่ผ่านเจ้าโอหรือเปล่าแล้วไงเจ้าเอมันส่งให้เจ้าสงการแล้วไม่ผ่านเลยเจ้าสงการวิ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้วทำไงแล้วออก แล้วยังไงครับราชาเต่าไว้ครับเปิดขึ้นมาแล้วไม่ผ่าน แล้วไงต่อแล้วไงต่อกันแล้วพ่อแม่กันอยู่แล้วไงแล้วไงแล้วไงเจ้าเอฟส่งมาส่งแล้วออก แล้วติดทางด่านก็ออก pp แล้วไง pp เบอร์สิบเอ็ดไว้ไงครับพี่ มองหาเพื่อนแล้วส่งให้เจ้าสงการแล้วไม่มาเลยส่งให้พี่กี้แล้วไงพี่กี้พี่กี้ส่งให้เจ้าเจ้า ได้ครับไม่ผ่านเลย เจ้าปิงรับได้แล้วเจ้าปิงแล้วเจ้าปิงทำไงเบียดกันอยู่เบียดกันอยู่แล้วออก แล้วยังไงครับพี่ส่งมาให้เบอร์เก้าแล้วเบอร์เก้าว่าไงไม่พาเรว่ายังไงว่าไงพี่กี้พี่กี้ยิงโอ้ยตำเสา ยังไงครับมาดูกันเลยแล้วยังไงแล้วมายังไงแล้ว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 ไงเจ้าสงกรานต์เจ้าสงกรานต์ไม่ผ่าน ทางเจ้าโอ ครับโยนขึ้นมาแล้วแฟนแม่ของพี่กี้แล้วไงแล้วไงเจ้าโอเบรกขึ้นมาแล้วออกข้าง แล้ว พี่สตาร์ว่าไงครับส่งมาให้เจ้าสงกรานต์เจ้าสงกรานต์ว่าไงล็อกแล้วล็อกแล้วว่าไงอ๋อออกข้าง แล้วยังไงครับเรียวว่าไงเปิดมาพี่กี้แล้วพี่กี้โอ้ยแล้ว ออกหลังไป แล้วไงเจ้าพิสตาพิสตาว่าไงมาดิพิสตาว่าไงพิสตาว่าไง แล้วส่งมาให้เบอร์สิบเอ็ดแล้วเบอร์สิบเอ็ดว่าไงเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดว่าไงเบอร์สิบเอ็ดว่าไงส่งหมายผ่านของ ราชาเต่าครับ แล้วยังไงครับเร็วแล้วแล้วยังไงส่งกันเจ้าส่งกันเปิดแล้วมงออกหลังไป แล้วยังไงครับมือประตูโยนมาแล้วไงไม่ผ่านเราไม่ผ่านทางได้ก็เรื่อยวิ่งไปเอาไม่ทันเลย แล้วยังไงครับส่งไม้เบอร์แปดแล้วไงครับรีเจ้าสงกรานต์เจ้าสงกรานต์ส่งไม้ เบอร์เก่าๆได้ไงว่าไงแล้วไงตีทางได้ของพี่กี้แล้วพี่กี้แล้วไงว่าไงแล้วไงพี่กี้พี่กี้ไปหรือเปล่าไม้มาเลย แล้วยังไงครับแรงเป็นไม้ของราชเต่าชี้ขึ้นมาแล้วยังไงแล้วไงแล้วไงยิงแล้วโอ้ยแล้วยังไงครับตีทางได้เขาจะเลยมายังไงเบอร์เบอร์เลยเจ้าสงกรานต์ส่งไม้เจ้า ตีทางได้ของกองแล้วว่าไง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 โอ้ยส่งมาแล้วไม่ผ่านเลยแล้วยังไงเรเจ้าเปิดขึ้นมาไม่ผ่านของนายหัว แล้วยังไง แล้วยังไงครับเร แล้วยังไงต่อครับเรเจ้าสงกรานต์ว่าไงส่งมาแล้วเจ้าไม่เปิดมาแล้วเปิดมาแล้วเก้าเก้าเมื่อไงเบอร์เก้าเก้าส่งให้ไม่ผ่านแล้วเจ้าสงกรานต์ลงการส่งมาแล้วยิงแล้วออกหลังไป แล้วโยนมาแล้วไม่ผ่านเลยแล้วไงแล้วไงแล้วไงส่งมาพี่กี้แล้วพี่กี้ว่าไงว่าไงโอ้แล้วออก แล้วยังไงจอเบอร์เก้าเก้าเปิดขึ้นมาไอพิสตาแล้วไงนายหัวว่าไงบริบาลแล้วไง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 แล้วยิงโก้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  ยิงไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับพี่ มารุกันว่า